นี่เป็นข่าวดีสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็ง โรคสมองแล้วก็โรคข้อเสื่อมค่ะ เพราะว่าล่าสุดนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ สามารถค้นพบสารเซซามีนจากงาดำที่สามารถรักษาทั้งโรคมะเร็ง โรคสมองแล้วก็โรคข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ ผลงานการวิจัยเป็นของรองศาสตราจารย์ดรปรัชญา คงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ค้นพบว่าในเมล็ดงาดำมีสารเซซามีนอยู่ภายใน ซึ่งสารตัวนี้นะคะสามารถช่วยการยับยั้งการพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดของเซลล์ละลายกระดูกที่ทำให้เกิดโรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุนได้ โดยจะเข้าไปทำให้แคลเซียมประสานกับกระดูกมากขึ้นนอกจากนี้ค่ะยังช่วยในเรื่องของโรคสมองไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมอง เส้นเลือดแตกที่ทำให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตโดยสารเซซามีนนี้นะคะจะเข้าไปช่วยปกป้องเซลล์ประสาทที่ยังดีอยู่ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาทที่เสื่อมสภาพด้วยค่ะ
ซึ่งอาจารย์บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้มีการนำเมล็ดงาดำไปผลิตเป็นแบบแคปซูลค่ะ แล้วก็มีผู้ป่วยสนใจนำไปทดลองรับประทานควบคู่กับยา แล้วก็พบนะคะว่าหลังจากที่ผ่านไป หก เดือน เริ่มกลับมาพูดคุยได้ จากการที่กลายเป็นคนอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าเจ้าชายนิทรา นอนลืมตาแต่ว่าขยับตัวแต่พูดไม่ได้ ก็กลับมาพูดได้เหมือนคนปกติค่ะ
ค่ะซึ่งขณะนี้ได้ทำการจดสิทธิบัตรไปแล้วทั้งหมด สาม ประเทศก็คือในประเทศไทย มาเลเซีย แล้วก็ที่อเมริกาค่ะ และยังมีการตีพิมพ์วารสารในอเมริกาถึงเรื่องนี้ด้วย ซึ่งสารสกัดจากงาดำไม่ใช่ตัวยาที่ทานเข้าไปแล้วจะรักษาได้ทันทีเหมือนกับยารักษาโรคนะคะ แต่ว่าเป็นอาหารเสริมที่จะเข้าไปช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาเหมือนกับปกติได้ค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นผลงานของนักวิจัยไทยที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับการพูดถึงแน่นอนเลยนะคะครั้งแรกของโลกเลยทีเดียวค่ะ
อืม